เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ เจ็ดสิบสอง สภาวธรรมหนุ่มน้อยสร้างสะพาน ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สภาวธรรมที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ทานตะวันนั้น เห็นสภาวะธรรมของตนเองนั้นเป็นเหมือนหนุ่มน้อยที่พยายามหาไม้หาอุปกรณ์ต่างๆมาสร้างสะพานเดินข้ามแม่น้ำไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของตนเอง แต่ทางที่ทานตะวันนั้นได้เริ่มสร้างไม่ได้สร้างเพื่อตนเองแต่สร้างให้กับผู้คนทั้งหลายที่จะได้ข้ามเพลิงแห่งทุกข์และลงมาอยู่บนสะพานของทานตะวันและเดินข้ามแม่น้ำแห่งทะเลทุกข์นี้ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อทำการศึกษาเล่าเรียนเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ในแต่ละวันนั้นทุกอย่างก็เริ่มเกิดปัญญาแห่งธรรม นั่งพิจารณาถึงโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้น เวลานี้ เราจะหาสิ่งใดเนาะมาเป็นโอกาสให้กับเราและเป็นโอกาสที่จะมอบให้กับผู้อื่น เราจะต้องหาอุปกรณ์ต่างๆหาไม้หาตะปู หาอุปกรณ์หาฉาก หาเครื่องมือในการก่อสร้างสะพานของเราให้ข้ามแม่น้ำจากฝั่งนี้เข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชให้ได้ ระหว่างเส้นทางนั้นมันช่างอันตรายแต่เราจะต้องทำเส้นทางให้เหมาะกับผู้คนที่จะเดินเข้าถึงมหาวิทยาลัยได้อย่างสะดวกสบายที่สุด มีเรื่องราวต่างๆที่ทานตะวันนั้นก็ไม่ใช่ผู้ที่กำเนิดมาเต็มไปด้วยความเพียบพร้อมหรือมีความสามารถอะไรที่มากมายนัก ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นจากปัญญาธรรมทั้งสิ้นจากพิจารณาในเรื่องราวที่ตนเอง มีอยู่เพียงน้อยนิด แม้กระทั่งบารมีบุญหรือบารมีในทางโลกก็น้อยนิดเพราะว่าชาตินี้ทานตะวันนั้นเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม แต่ด้วยความที่เต็มใจยอมรับสภาพของความตกอยู่ในกฎแห่งกรรมที่ตนเองนั้นได้สร้างได้ทำไว้ จึงรับสภาพได้อย่างน่าชื่นตาบานและไม่หวั่นเกรงใดๆต่อวิบากกรรมที่เข้ามาอย่างตนเองนั้น ทานตะวันก็พยายามหาเศษไม้เล็กๆน้อยๆที่จะมาทำเป็นสะพาน โอกาสและเวลามีความสำคัญ มีโอกาสใดที่พอจะทำได้ตามกำลังของตนก็จะรีบทำ และขณะนี้ทานตะวันก็เริ่มที่จะ ต่อยมวยเป็นแล้วบ้าง ว่ายน้ำเป็นแล้วบ้าง จึงเห็นผู้คน ที่เข้ามาหาตนเองนั้น มาด้วยบุญสัมพันธ์ ซึ่งทานตะวันนั้นไม่ได้รู้จักผู้คนเหล่านั้นมาก่อน ที่เขาเข้ามาสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวรกับทานตะวัน มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือบุคคลที่ทานตะวันปรารถนาอยากให้เข้ามาไปแนะนำต่างๆ แต่คนกลุ่มนั้นกลับเข้ามามิได้เลย เหมือนบุคคลเหล่านั้นเขามิถึงรอบวรบุญ และเบื้องบนอยากให้ทานตะวันรู้ว่านี่ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ที่ทานตะวันจะเลือกใครเข้าสู่ภารกิจได้นะ แต่บุคคลต่างๆที่เข้าสู่ภารกิจนั้น เบื้องบนเป็นผู้กำหนดมาให้เองทั้งสิ้น แต่จะมีบุพการีแม่พี่หรือครอบครัวลูกภรรยาเหล่านี้เท่านั้นที่ทานตะวันจะมีสิทธิ์ในการช่วยเหลือพวกเขาอย่างสุดความสามารถในการเลือกได้เต็มกำลัง แต่บุคคลทั่วไปแล้วนั้น คนที่ทานตะวันพยายามคะยั้นคะยอให้เขาได้เข้ามาสู่การดับเพลิงเจ้ากรรม ก็มิอาจเข้ามาได้ด้วยแรงกรรมของเขาเองและการคัดเลือกจากเบื้องบน แต่บุคคลที่ทานตะวันไม่รู้จักกลับเข้ามาทำการจองคิวเข้าสู่การดับเพลิงเจ้ากรรมแบบอัตโนมัตินั้น เกิดจากการคัดเลือกของเบื้องบน เพราะฉะนั้นวันนี้ทานตะวัน เรื่องของบุญบารมีก็มีไม่ได้มากมายนัก เพราะทานตะวันมิใช่บุคคลที่มาในสายของพระโพธิสัตว์แต่ประการใด มิได้สร้างบารมีสิบทัศจำนวนมากมายเอาไว้เพื่อเผื่อผู้ใดนั้น แต่ทานตะวันเริ่มที่จะส่งสิ่งที่ตัวเองทำถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระนิพพาน เพื่อขอทุนเหมือนเด็กน้อยที่ยากจนคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาได้มีความเฉลียวฉลาดที่สามารถทำข้อสอบที่จะสอบหมอได้ บัดนี้ เขาเองนั้นมิมีทุนในการเรียนหมอ จึงได้ทำการส่งจดหมายส่งเรื่องราวต่างๆไปยังผู้หลักผู้ใหญ่พระโพธิสัตว์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ให้ได้โปรดเมตตาประทานบารมีเป็นทุนให้กับทานตะวันมาใช้ในการดับเพลิงเจ้ากรรมและสร้างสะพานไปสู่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชให้บุคคลที่ดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นได้ข้ามสะพานเข้าไปสู่การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชเป็นระดับต่อไปตอนนี้ทานตะวันจึงหาโอกาสเล็กๆน้อยๆที่พอจะทำได้เป็นการสร้างเหตุที่เหมาะสมที่ดีเพียงพอให้เป็นสะพานที่แข็งแกร่งที่จะนำผู้คนเข้าสู่การเป็นนักศึกษาได้วันนี้ทุกท่านที่เข้ามาสู่การเป็น ผู้ดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ทานตะวันมิได้รู้จักมาก่อนแต่บุคคลเหล่านี้ได้เข้ามาโดยตัวของเขาเองซึ่งเบื้องบนได้เป็นผู้นำพาให้เขานั้นตัดสินใจที่จะโทรศัพท์เข้ามาแล้วทำการจองคิวดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวัน จึงทำให้ทานตะวันนั้นมั่นใจเป็นที่สุดว่าบุคคลเหล่านี้มาจากการคัดเลือกจากเบื้องบนนั่นเอง ทานตะวันจะต้องทำสะพานให้ดีที่สุดให้กับบุคคลที่เบื้องบนได้คัดเลือกมาให้เขาปลอดภัยและก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชเพื่อเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าในลำดับต่อไป เริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันตเจ้า ด้วยการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช และวันนี้นะครับทานตะวันก็ต้องขอจบการแสดงเรื่องราวนิทานของทานตะวันเพียงเท่านี้นะครับกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านสวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ